คบกับฝรั่งสามปี เตรียมตัวที่จะแต่งงานนะวางโครงการเป็นอย่างดี เขาวาดฝันไว้ว่าจะไปสร้างบ้านให้ แต่พอถึงเวลาเนาะเดินวีซ่าทำอะไรเรียบร้อยเลยนะ ฝรั่งบอกว่า ฉันไปต่อไม่ไหว ฉันรับผิดชอบครอบครัวเธอไม่ได้ ฉันขอหยุดยุติ เออการสัมพันธ์ของเธอณวันนี้ยายจ๋าเอ้ยเป็นเรื่องที่เจ็บปวดมากๆนะคะมาเล่าสู่กันฟังเนาะ ในความรู้สึกของความหวังความฝันของ หญิงไทยเรานะคะอันนี้ก็คุยหนุ่มออนไลน์เช่นกันเจอกันสามปีก็คือสามครั้งเนาะมาเที่ยวบ้านเขาครั้งหนึ่งของสุดท้ายเลยเขาอยู่อพาร์ตเมนต์อืมก็มีสองห้องนอนนะ และไอเขาก็ทำงาน นะเราก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรมากมายแล้วเขาก็ไปบ้านเราละครั้งสุดท้ายเนี่ยเพราะว่าปีสุดท้ายนี่ก็คือวางโครงการอาจจะไปแต่งงานโอเคเขาก็มีแผนนะคะเขาก็ให้ช่วยเหลืออยู่ค่าใช้จ่ายเราก็เคยพูดเรื่องหนี้เรื่องสินแต่ไม่ได้บอกว่าให้เขามาใช้เลยอะนะเราว่าอ่าก็เล่าสู่กับฟังพอถึงจะเวลาแต่งงานแล้วเนาะเพราะว่าหนูอายุสามสิบสองปีฝรั่งสี่สิบสองนะคะก็ห่างกันสิบปีฝรั่งไม่เคยแต่งงาน ฝรั่งเอ่อเคยมีแฟนนะคะแต่ไม่เคยแต่งงานแล้วก็เป็นคนไทยคนแรกเขาบอกอย่างนี้เนาะเขาก็บอกว่าแฮปปี้ดีแต่งงานอยากจะเอาเรามาที่นี่ความคิดความฝันเราในใจเราก็อยากมาทำงานเองแหละเนาะเพื่อที่จะมาต่อ อ่ายอดของตัวเองเพราะเราก็เพิ่งจะสามสิบสองนะคะในความคิดตอนนั้นทีนี้มาตอนสุดท้ายก็คือเออถ้าฉันแต่งงานไปอยู่กับเธอเนาะฉันมีภาระหนี้สินนู่นนี่นั่นก็เล่าให้เขาฟังนะคะเออเขาก็มองอื้ออื้ออ้างเขาก็ไม่ได้บอกว่าจะใช้หนี้ให้แต่เราก็ไม่ได้บอกเขาว่าเขาจะต้องใช้หนี้ให้กับเรานะคะก็เพียงแค่คุยกันเห็นเขานิ่งเฉยไปเราก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะไอ้เขาส่งเงินให้ ก็ไม่ได้ส่งให้ทุกเดือนเนาะ ในช่วงปีแรกกับปีที่สองมาปีปีสุดท้ายนี่แหละที่เขาถือว่าส่งให้เดือนเว้นเดือนก็คือเยอะขึ้นของปีสุดท้ายนะคะแล้วทีนี้ ในความรู้สึกเขาทิ้งหนูเขาไม่เอาหนูเพราะว่ากลัวให้เขาใช้หนี้หรือเปล่า เยจ๋าแบบนี้ไปยังไงหนูรู้สึกแย่หนูรักเขานะนิสัยเขาโอเค เออเราก็รู้ว่าเขาอะไม่ได้รวยเป็นมนุษย์เงินเดือนนะคะอืมสิ่งที่เขาให้มีเขาหนูก็เรียกว่าหนูโชคดีความในใจที่หนูพูดไปเพราะเราก็จะแต่งงานกันแล้วนะคะก็เลยเล่าสู่กันฟังเนาะว่าเออเราก็มีลูกอยู่คนนึง นะคะอยู่กับแม่อยู่กับพ่อเนาะแล้วก็มีพี่ชายเราเป็นคนเล็กพี่ชายเขาก็ไม่ได้อยู่นี่แล้วเราก็ไม่ได้เอ่ยอะไรนะคะเกี่ยวกับพี่ชายเนาะแม่ก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรนะคะแต่ก็เราก็หวังไว้แหละเนาะหวังไว้ในใจแหละนะเออเพราะว่าในปีหลังเนี่ยมันจะมีช่วงหนึ่งอ่าเขาให้เงินก้อนมาห้าหมื่นเหมือนกันที่ว่าใช้หนี้ธกสก็เอาตัวเขานั่นแหละไปที่ธนาคาร ล้างหนี้ให้พ่อก็ถือว่าโชคดีนะคะว่าจบหนี้ธกสตรงนั้นในสิ่งที่เขาเห็นหนี้ธกสแล้วมันก็จะมีจุ๊บจ๊อบก็มาเล่าสู่เขาฟังเนาะและนั่นคือจุดที่เขาเทหนูใช่ไหมหนูผิดใช่ไหมที่พูดเรื่องหนี้สินกับเขานะคะอืมเขารับผิดชอบไม่ไหวหรือยังไงนะคะเขาบอกพูดออกมาเลยว่าอืมเราไปต่อไม่ได้ นะรับผิดชอบไม่ไหว จริงๆแล้วจุดตรงนี้อ่าหนูก็พูดเลยนะว่าเราแต่งงานกันไปเนาะฉันรักเธอมากฉันรอหวังเนี่ยเอกสารก็เรียบร้อยเธอจ่ายเงินมาขนาดนี้แล้วทำไมเธอถึงที่จะคิดจะทิ้งฉันเรื่องหนี้สินเนี่ยฉันเล่าให้เธอฟังนะเออฉันเล่าให้เธอฟังอ่าถ้าฉันไปอยู่ตรงนู้นฉันทำงานเราก็ค่อยทยอยส่งหรือว่าเธอทำให้ฉันได้ก็คือเล็กๆน้อยๆไม่จำเป็นต้องเอาเงินก้อนมาทิ้งนี่ก็อยู่หลายแสนอยู่เหมือนกันสามแสนกว่าๆนะคะก็คือเขาถามมาเนาะเราก็เล่าสู่กันฟังอืมพอถึงเวลาจะแต่งงานก็เหมือนกับรู้ใจแล้วเรารู้แล้วว่าเขาไม่ทิ้งให้เราเป็นก้อนอ่าเราก็คิดว่าเออเราค่อยทยอยเอานะคะหรือโชคดีเนาะเขาอาจจะ เขาอาจจะปิดหนี้ให้แล้วเราก็ได้มาเลยอะไรอย่างนั้นนะคะในความรู้สึกเนาะ แต่สุดท้ายเขาบอกว่า ฉันไม่ไหวขอจบกันแค่นี้ ขอโทษนะอืมขอโทษนะที่ทำให้เธอผิดหวังนะโอ้โหจุกในหัวใจเราก็ร้องไห้เราก็เลยขอคำอธิบายจากเขาเขาพูดแค่นั้นเลย เขาพูดแค่นั้นเลยยายเขาเทเลยนะ เออเอกสารเอกสารน้องเตรียมที่จะเดินเนี่ย จบเลยแค่นั้น เฮ้อเนาะ ชีวิตเอาตรงๆนะ บางทีการพูดภาษาของเราเนี่ยเราพูดไม่เก่งอาจจะสื่อสาร ไอในความรู้สึกเขาเนาะเอาจริงๆในข้อตรงนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะการเอ่ยเกินกล่าวนะคะนี่ก็เป็นข้อหนึ่งแต่จริงๆแล้วผู้ชายถ้าเขารักเราจริงเขาก็ควรอธิบายหรือ อ่าแนะนำนะคะขนาดเราบอกว่าเราจะมาทำงานแล้วเราอาจจะมาชดใช้ใช้จ่ายเองแต่คนไม่มีใจเพราะเขาคงคิดแล้วคิดอีกเอาตรงๆ ฝรั่งเนี่ยก็คงคิดแล้วคิดอีกว่าไม่ไหวจริงๆหรือเขาอาจจะไปคุยเจอคนใหม่นะคะเออที่มันไม่ใช่เราเนาะจริงอยู่นะคะเรารักเขาแล้วเนาะสามปีสิ่งที่ได้จากเขาก็ถือว่าเราโชคดีในแบบของตัวเองอันนี้เป็นข้อที่ยอมรับแต่ณขณะเวลานี้เขาไม่เลือกเราเราก็ต้องตัดใจละสาวเอ้ยจริงๆ อืมฝรั่งนี่ถ้าฮึแล้วฮึเลยนะปฏิเสธแล้วปฏิเสธเลยนะ เนาะหรือว่าเขาอาจจะเจอใครในประเทศของเขาแล้วไม่ต้องลงทุนอันนี้คิดเองพูดเองนะคะไม่ต้องลงทุนมากแล้วไม่ต้องเอาเรามาแล้วก็ไม่ต้องรับผิดชอบในจุดณขณะนั้นก็ได้มันมีสิ่งยุ่งยากอยู่ในหัวใจที่เราไม่รู้ถ้าเขาปลดล็อกแค่นี้ก็คือจบบุญวาสนาไม่ใช่คู่ของเราก็ต้องปล่อยไป นะอย่างน้อยสามปีเราก็มีสิ่งดีๆเข้ามาอกหักเลยยายเสียใจมากเสียใจมากนะคะเออเพราะว่านิสัยทุกอย่างเข้ากันเที่ยวเมืองไทยสนุกสนานเข้ากับลูกเราได้อืมกับแม่ก็ถือว่าโอเคแต่เราไม่ค่อยได้ไปอยู่ที่บ้านนะคะส่วนมากก็จะไปเที่ยวกันแล้วก็จะแวะเข้ามาหาลูกก็ไม่กี่วันนะคะลูกนี่ไม่แทบไม่ได้เอาลูกไปเที่ยวทะลอกทะเลเอาพ่อแม่ไปเที่ยวทะเลเลยเพราะเราก็ยังเกรงใจเขาอยู่เนาะอืมอย่างเงี้ยในชีวิตนะคะโอ้ยหัวใจสลาย ผิดที่หนูพูดเรื่องหนี้ใช่ไหมไม่ผิดหรอกหนูไม่ผิดหรอกให้คิดซะว่ามันไม่ใช่คู่เราดีแล้วถ้าเขาตัดใจทิ้งเราตั้งแต่ตอนนี้เราก็มีโอกาสหาใหม่อืมอย่าลืมว่าเราอ่านหนังสืออังกฤษนะคะคือพูดภาษาฝรั่งได้กับฝรั่งคนหนึ่งเนี่ยไม่ยากที่เราจะคุยหนุ่มออนไลน์ใหม่ เทคนิคการคุยเราก็จะได้เพิ่มจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเราจะไป adapt ยังไงจะแปลเปลี่ยนไปแบบไหนนะคะแต่ถ้าผู้ชายเนาะถ้าเขาบอกว่าเขารับผิดชอบไม่ไหวเออถ้าเราดื้อหรือว่าดันทุลังมานะคะโดยที่เขาไม่เต็มใจมันจะเป็นความลำบากแก่เรานะคะมาอยู่กันจริงๆเขาคงคิดดีแล้วล่ะเขาถึงได้ตัดใจนะบอกกับเราว่าไม่เอาแล้วไม่ไหวอืมขอหยุดยุติแค่นี้นะใครๆก็เสียใจพูดถึงอ่ะตัวเราเนาะเพราะมันเตรียมพร้อมทุกอย่างชาวบ้านก็เห็นแล้วอืมแม่ก็ปลื้มปิติแล้วว่าลูกจะได้ไปในต่างแดนนะมีผัวฝรั่งเนาะอืมเข้ามาจนถึงบ้านแล้วอันนี้แหละคือข้อเสียนะสาวอันนี้ยายจ๋าขอฝากสาวๆทุกคนก็พินิจพิจารณาเอาถ้า no สน no care อ่า จะเอาฝรั่งเข้าบ้านสักกี่คน มันก็ไม่ผิดนะคะถ้าไม่แคร์สายตาชาวบ้านหรือพ่อแม่เรารับได้ใครเข้ามามีเงินเข้ามาหมื่นสองหมื่นมันก็ถือว่าโอเคนะคะอันนี้ในจุดปัจจัยเนาะถึงบอกว่าถ้าไม่จริงไม่จังถึงขั้นเนาะเป็นแฟนกันจริงๆและเขาไม่ support เพื่อ support ครอบครัวเราอย่าได้เอาฝรั่งเข้าบ้านโดยเด็ดขาดเพราะความเสียใจนั้นมันไม่ได้ตกอยู่แค่เราคนเดียวมันลงไปถึงลูกโอ้ยป้าป้าไปไหนเนาะอืมแล้วก็ถึงพ่อถึงแม่แล้วก็ชาวบ้านเป็นคำถามไถ่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ไม่ได้สำคัญเท่าหัวใจเราเนาะลุกขึ้นเข้มแข็งดูแลตัวเองรักษาสุขภาพกายใจนะคะอืมก็ปล่อยวางไปถ้าเกิดเขายัง messenger อยู่ก็ลองหยั่งเชิงดูว่าเป็นยังไงฉันเสียใจมากฉันรักเธอมากมันเป็นข้อตรงไหนก็ลองหยั่งเชิงดูแต่ หัวใจก็คือ ครึ่งต่อครึ่งอ่ะอย่าหวังมากเพราะอันนี้เขาปฏิเสธออกมาเองเราก็เข้าเว็บไซต์ จีบหนุ่มใหม่ไปเลยสาวนะเพราะณปัจจุบันเราต้องการคน support ถ้าเขาออกปากหรือเขากลัวที่จะได้ support เรา เขาตัดเราเองเราก็ต้องเข้มแข็งเข้มแข็งและดีสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะตัดเราตั้งแต่อยู่เมืองไทยดีกว่าเรามา อยู่แล้วอยู่ไม่ได้นะปัญหามันจะใหญ่มากสำหรับตัวเราช่วงระหว่างที่ยังยืนไม่ได้ด้วยขาตัวเองหนูเอ้ยสู้ๆเด้อยายขอเป็นกำลังใจร้องไห้ได้เช็ดน้ำตานะคะลุกขึ้นมายิ้มให้กับตัวเองเรายังสาวเรายังสวยสามสิบสองเนี่ยว้ายบอกเลยเราเห็นโปรไฟล์นี่นี่ส่งเข้ามาเนี่ย อืมบอกเลยถ้าเปิดใจนะคะ เข้าใหม่ได้อย่างเร็ววันยิ่งภาษาเราได้ด้วยเนาะอัปเดตโปรไฟล์ใหม่ด่วนเลย นะไม่ต้องไปถามไถ่แล้วเขาหมดใจก็คือหมดใจเขาจบก็คือจบไม่ได้มุมไม่ไม่ได้มุมแค่ คำว่าเงินทองอย่างเดียวหรอกมันก็คงจะจืดจางลงด้วยเนาะ อ่ามันก็อย่างนี้แหละชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนนะคะขอให้เจอคนดีคนใหม่เร็วๆนะพอภาระเราก็ต้องรับผิดชอบเนาะสู้ๆเด้อยายเป็นกำลังใจ